มันมาแล้วมันมาแล้วไอ้เหี้ยมันมาแล้วไอ้เหี้ยมันมาแล้ว มันมาแล้ว
ไอ้บ้าเอ้ย
ขอบคุณสำหรับ
เออโดดลงไป
เอาดิเอาดิ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่มันมาอีกตัวแล้ว
ลบแปดสิบแต้มรออยู่
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังขวาขวาขวาไอ้
ไอ้แยกเกี่ยวกูไอ้หน้า
ไอ้ลงไอ้บ้าไอ้แตกแน่นอนจังหวะนี้ แตกแน่ๆเลยดูทรงอ่ะไปตรงนู้นแตกแน่ๆดูเลย ไอ้บ้า
มาแล้วครับสวัสดีครับ
ลบลบแน่นอนตรงไปตรงนู้นลบแน่นอนอย่างเยอะเลย ไม่รู้ไอ้สัตว์แต้มกูน้อยเดียวอ่ะ
ไอ้ ห้าตี้ โอ้โห เยอะเลยว่ะ
มันเกิน
เฮ้ยลงบ้านนี้ดีกว่า
วันนี้มีปืนวัน นี้มีปืนเร็ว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  ไอ้มันมีปืนแล้วนะ
มอบไปสัตว์มอบ
ตายยังตายยัง มันตายยัง
มาตายแล้ว
ข้างล่างนี่ ไอ้บ้าเต็มเลย ไอ้ไอ้โดนดิไอ้บ้าไอ้กูโดนยิงเฉยเลย เอ็ด ไอ้สัตว์
เอเคเลยลุง เฮ้ยลุงลุงลูกกระสุนลูกกระสุนลูกกระสุนตะไนลูกกระสุนตะไน
เออแป๊บแป๊บนึงวางอยู่
โอเค
ไอ้บ้าไอ้ไม่มียา
เฮ้ยยาผมมีกล่องนึง
มันมาแล้วมันมาแล้วไอ้เหี้ยมันมาแล้วไอ้เหี้ยมันมาแล้ว มันมาแล้ว
ไอ้บ้าเอ้ย
ขอบคุณสำหรับ
เออโดดลงไป
เอาดิเอาดิ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่มันมาอีกตัวแล้ว
ลบแปดสิบแต้มรออยู่
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังขวาขวาขวาไอ้
ไอ้แยกเกี่ยวกูไอ้หน้า
ไอ้เหี้ยคนโดนหนึ่งคนเดียวเลยไอ้บ้าเอ้ย มาอีกแล้ว แม่มันมาอีกแล้ว มาเฉย รอขึ้นมารอมันขึ้นมา รอมันขึ้นมา รอมันขึ้นมา ไอ้ ปืนชุดปืนลัดปืนชุดปืนลัดไอ้ปืนชาร์จ ไอ้
สวยลุงสวยสวยลุงสวย
ไอ้สวยไม่สวยเลยไอ้ สองตัว
เฮ้ยกูมีระเบิดไอ้บ้ามึงโดนกูแน่ไอ้นาย
เอามาดิเอามาดิเอามาดิ
ไอ้เจ้าตัวเอง
น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่ง
สวยลุงไอ้สวยลุงสวยลุงสวยลุง
ไอ้หน้า
ไอ้หน้า เอ้ย
โคตรเยอะเลย
แปดสิบกูลอยมาตรงหน้าเลยเมื่อกี้ เฮ้ยเป็นล้านเลย เฮ้ยรอดเชียวว่ะเฮ้ยบาเลต
มากันเป็นสิบเลยอ่ะไอ้บ้าไอ้ไอ้ไอ้เย็ดไอ้มันแตกได้ไงเนี่ย
เฮ้ย ดี ไอ้ไม่เข้าพร้อมกัน
โอ้โหแม่งกูโดนตลอดเลยเฮ้ย
โอ้ยาวอีกสักกล่องเลย ใครพากูลงวะตรงเนี้ย
ตายตายตาย
ใครพากูลงวะตรงเนี้ย
ตายตายตาย
เฮ้ยลงบ้านนี้ดีกว่า
บ้านนี้มีปืนบ้านนี้มีปืนเร็ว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 ตายตายตายข้างหลังมีอ่ะ อยู่บนหัว
ไอ้ลุงโดนไปร้อยสี่สิบไอ้ลุง สวยลุงสวยสวยลุงสวย
ตรงนั้นมี ไหนวะ ป้อมไอ้เหี้ยป้อม
ไอ้ตาย
เกือบตาย ไอ้กูเกือบตายอีกละ โดนตลอดเลยกู โอ้ยแม่เอ้ยเอาแต่กูไอ้พวกคนตีน เก็บแม่งให้กูเกือบตายไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยนี่มันเก็บจับสามไปสามอันเลยมันเก็บไปทำเหี้ยเลยวะ ไอ้เชี่ยนี่ไม่ให้ใครเล่นเลยเก็บสามอันเลย
ไอ้ป้าไอ้แม่งอย่างตึงเลยอ่ะ
โอ้ยตึงเลย
รอดเฉยว่ะ
เบ้ยมาใครดูด้วยดิดูด้วยดูด้วย
เก็บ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 ไปกี่ตัว
เก็บไปห้าตัว
เก็บไปสี่ตัวแม่ไอ้สัสเก็บไปห้าตีไอ้เหี้ย
ไอ้ ยิงกันเลยแม่งโถมแต่เราอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ยห่าเหมือนแม่งรู้เลย
ไอ้ มันยิงเด็กบ้านกูอะไร
แม่งไม่ไปที่อื่นเลยอยู่แต่บ้านกูนี่แหละ
แม่งมาบ้านเดียวเลย
เย้ยเข้ามาทีละตี้เลยโอ้ยาวอีกสักกล่องเลย ใครพากูลงวะตรงเนี้ย ใครพากูลงวะตรงเนี้ย เฮ้ยลงบ้านนี้ดีกว่า
บ้านนี้มีปืนบ้านนี้มีปืนเร็ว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 